และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะกับ Varanasi
หรือพาราณสีนั่นเอง
วันนี้นะคะเราถึงประมาณ6โมงเย็น
ไม่ใช่ 4 โมงเย็นของที่นี่ครับ
4โมงเย็นของที่นี่แต่6โมงเย็นของไทยนะคะฟ้ากำลังจะมืดแล้ว อันดับแรกวันนี้คือไม่อยากไปไหนแล้วค่ะ กลัวมืดไปที่พักกันก่อนเลย โดยเราจะ
แท็กซี่สนามบิน
น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะคะที่มาเมืองพาราณสี เราสองคนตื่นเต้นกับเมืองนี้มากๆ ก็เลยขอชวนเพื่อนรักมาอีกสองคนเพื่อความอุ่นใจในทริปนี้ค่ะ เขาว่ากันว่าเมืองพาราณสีเป็นเมืองโบราณที่เก่าแก่ที่สุดของอินเดีย และยังถูกจัดว่าเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยยาวนานที่สุดของประวัติศาสตร์โลกด้วยค่ะ
เขาก็เลยมีความเชื่อที่ว่าเมืองนี้เป็นที่สถิตของพระศิวะ เราก็เลยจะเห็นนักบวชนักแสวงบุญจำนวนมากมาอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ครับ และยังเชื่อว่าแม่น้ำคงคาสายนี้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยชาวฮินดูเชื่อว่าการอาบน้ำในแม่น้ำคงคาสามารถล้างบาปได้
และปัจจุบันเขาก็เชื่อกันว่า ใครก็ตามที่ตายไปแล้ว และได้มาเผาที่ท่าน้ำแห่งนี้ เมื่อกวาดกระดูกลงไปในน้ำจะถือว่าได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอน เมืองพาราณสียังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปโฮสเทลค่ะ จากซอยเราเดินประมาณ 500 เมตร และตอนนี้ก็ครึ่งครึ่งทางเองทางภูเขา ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ช่วงระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปโฮสเทลเนี่ย คนแถวนั้นเขาก็แบบ say hello เราทั้งทาง น้องหมาก็คือเป็นมิตร ไม่มีตัวไหนแบบเห่าง่องๆแบบฉันเป็นคนแปลกหน้าอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ แล้วสิ่งตรงหน้าก็ทำให้เราอึ้งมาก คือน้องวัวตัวใหญ่แบบนอนกลางซอยแบบเนี้ย ระหว่างทางที่เดินเนี่ยเราก็จะเจอกับอึหมาอึวัว ซึ่งแบบเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย แต่จะบอกว่ามันไม่เหม็นหรือไม่ฉุนนะทุกคน เพราะว่าเมืองเนี้ยแทบจะเป็นเมืองมังสวิรัติ 100% และนี่ก็คือสภาพจริงเมื่อถึงโฮสเทลเลยนะคะ แบกกระเป๋าลากคนละ 20 โล ไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะคะ
เป็นไงคะสุปัญญา
ที่พักมีชื่อว่า Wonder Station นะคะ เป็นโฮสเทลเล็กๆ ที่มีห้องให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ เราจองห้องแบบนอนรวมกันได้ 4 คน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ
เป็นไรอ่ะ ถึงโฮสเทลแล้วนะคะ ท้องก็หิว เดี๋ยวเรานะคะจะไปรับประทานอาหารกัน ซึ่งโฮสเทลที่ตินจองกันอยู่นี้นะคะ มันจะมี rooftop แล้วก็ขายอาหารด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ และอันนี้คือด้านบนนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดี
เหนื่อย อยากไปวันนี้แหละ
จากบรรยากาศนะเมื่อกี้นะคะ จริงๆมันมืดมากแต่ว่าได้แฟลชโทรศัพท์จากเพื่อนนะคะ ก็วันนี้ก็จะให้ดูเมนูที่เราสั่งกัน แล้วก็ที่นี่นะคะเขาบอกว่าอาหารอร่อยมาก อย่างแรกที่เราสั่งจะเป็น
Mixed noodle
ก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก็จะเป็นเหมือนหมี่ซั่วบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นปอเปี๊ยะที่จะบอกว่าอาหารที่นี่ไม่แพงนะคะ199รูปีก็ถือว่าไม่ได้ต้องไปไหน แต่ว่าในราคาที่จานละ100อะไรอย่างเงี้ย99 บาทถือว่าโอเค
แต่เขาบอกว่าอร่อยกว่าข้างนอกที่เป็นชุมชนน่ะ
เออ ค่ะ
ก็แนะนำที่นี่
ใช่ ถ้าใครมาที่นี่อาหารอร่อยที่พักถูกแนะนำนะคะ ไปกินข้าวก่อนค่ะ こんにちはこんにちは
こんばんは
ตอนนี้นะคะ
ありがとうございます
เราออกมาเดินเล่นแถวโรงแรมซึ่งอยู่ติดตลาดเลยค่ะ feeling ตอนนี้คือเหมือนอยู่ในพาหุรัดสำเพ็ง แต่ว่า คือคืนกว่าไหม
มาก
คือคืนกว่ามากแล้วก็น่ากลัวกว่ามากเลยค่ะ แต่จริงๆ คนที่นี่น่ารักมากเลยค่ะแค่หน้าเขาน่ากลัวเฉยๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ
ไฮลัสซี่ เอากี่แก้ว
Two.
และแล้วเราก็มาเจอกับลัสซี่ เป็นเมนูเครื่องดื่มสุดฮิตของคนที่นี่เลยนะ โดยเจ้าลัสซี่เนี่ยก็คือโยเกิร์ตที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศ มีทั้งแบบหวานและแบบเค็ม เราก็เลยไม่พลาดจะลองสั่งมาชิมสักหน่อย โดยสิ่งที่เราชอบมากๆก็คือ เขาใช้เครื่องดินเผามาทำเป็นแก้ว เมื่อกินเสร็จแล้วก็ปาทิ้งลงดิน ย่อยสลายคืนสู่ธรรมชาติตามเดิม
แล้วเรามาลองกินนมที่นี่กันนะคะ เขาว่าที่นี่นมสดและอร่อยมาก ลองดู อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้ถ้าใครมา Varanasi ต้องลองจ้า และนี่คือลัสซี่ของเรานะคะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า
อืม เต็ม10อะอร่อยกว่าโยเกิร์ตบ้านเราเยอะเลย
เช้าวันแรกนะคะของเมือง Varanasi ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง ออกไปหาอะไรกิน ไปกินอะไรดี
ก็ไปหาอาหารท้องถิ่นกินแต่ว่ายังไม่มีอะไรเปิดแล้วก็ต้องเดินไปเรื่อยๆครับตามทางตรอกซอกซอย
อืม อืม
ซึ่งไม่รู้จุดหมายอยู่ตรงไหน
และนี่นะคะก็เป็นมื้อเช้าของเรา ซึ่งเขาบอกว่าชื่อจูบระ จูบระ ซึ่งไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะ เป็นเหมือน feel ข้าวทอด แป้งทอด แล้วก็ราดแบบแกงกะหรี่ อันนี้จะบอกว่า 20 รูปีเท่านั้นค่ะ แต่ดังมาก 20 รูปีเท่ากับ 10 บาทไทย ได้กินข้าวเช้าแล้ว feeling แกงกะหรี่มาก
และนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับเขาบอกว่าชื่อว่าโรซ่า
กินได้ปะ
ไม่อร่อย
ใช่เหรอ เหมือนกินแป้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
หลังจากได้มื้อเช้ารองท้องกันมาแล้ว เราก็เดินลัดเลาะกันต่อ หามุมถ่ายภาพ street เพลินๆ จนเหลือบไปเห็นเจ้าหมาโผล่หน้าออกมาทักทาย ติมเขาก็เกิดความสงสัยว่า หมาบ้านเขาจะเห่าเสียงเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
เฮ้ย เสียงหมาบ้านเขาก็เสียงเหมือนหมาบ้านเราเหมือนกันนะ
หมาทั้งโลกก็เห่าเสียงเหมือนกันทั้งนั้นแหละไอ้บ้าเอ้ย
จบเรื่องหมาแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ วันนี้เราจะนั่งรถตุกๆกันบ้าง
ตุกตุกที่นี่เขาเรียกว่าริกชอ
อ่ะเอาใหม่ วันนี้เราเดินทางกันด้วยริกชอ เพิ่มความตื่นเต้นและก็เปลี่ยนบรรยากาศสำหรับทริปนี้ค่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเอาอีก
เออ
เอาอีก
เออ อยากรับน้อง
ไม่ได้ยิน
สถานที่แรกที่เราไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงพาราณสีนั่นก็คือวัดนี้ค่ะ เป็นวัดที่ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาสร้างอุทิศให้กับพระแม่ทุรคา จากตำนานเขาเล่าว่าพระแม่ทุรคาเนี่ยเกิดจากพลังอำนาจทั้งหมดของจักรวาล เป็นปางหนึ่งของพระปาราวตี ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีใครเอาชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นเทพอสูรมนุษย์ หรือแม้แต่พระศิวะ พระพรหมพระวิษณุ ก็ไม่สามารถจะเอาชนะพระแม่ทุรคาองค์นี้ได้ วัดนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองพาราณสีเลยค่ะ จากวัดพระแม่ทารุคานะคะ เราก็หา list ต่อว่าจะไปไหนดีนะ เดินเล่นชมเมืองไปเพลินๆ รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลุดเข้าไปในโลกของอดีต เต็มเห็นภาพผู้คนยังจับเข่าคุยกันใช้จักรยานใช้สามล้อถีบแบบเนี้ยเป็นภาพที่หายากมากๆเลยในสมัยนี้
เราก็เดินเดินกันทั้งวันเลย อยากจะ มาดูคาเฟ่ที่นี่ว่าบรรยากาศบ้านเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้อน ไฮ เงียบมาก และนี่นะคะก็คือคาเฟ่ใน Varanasi ที่เราคิดว่ามันชิคแล้วมันก็ดีราคาไม่แรงนะคะ เป็น ร้านเกี่ยวกับช็อกโกแลตหมดเลย มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ชื่อ The Chocolate Heaven นะคะวันนี้เราสั่งเมนูอะไรอ่ะ อันนี้อะไรที่ตัวสั่งมา
ต้องสั่งอะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตบราวนี่
ช็อกโกแลตบราวนี่ซึ่งเป็นมาแบบร้อนนะคะตาดูดีแก้วนี้เท่าไหร่
ร้อน ไอ้บราวนี่เป็นก้อนเลยอะ
ด้วย
แก้วนี้140 รูปี
140 รูปีเท่ากับ70 บาท ก็คือราคาจริงๆ ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น ช็อกโกแลตลาวา นี่ค่ะช็อกโกแลตลาวา ให้ช็อกโกแลต เยอะมาก เดี๋ยวเราชิมกัน ช็อกโกแลตเขาอร่อยจริงค่ะ
นั่งชิลกันมาสักพักหนึ่ง เราก็ออกไปหาอะไรทำกันต่อ เราเลือกมาเดินห้างอินเดีย เพื่อมาชมอีกหนึ่ง signature พิเศษของเมืองพาราณสี นั่นก็คือผ้าไหมกาสี ที่มีความพิเศษของเนื้อผ้าและลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ โดยใช้วิธีการทอแบบโบราณ ถ่ายทอดกันแบบรุ่นสู่รุ่นในตระกูลคนทำผ้าเท่านั้น ในห้างก็จะมีเสื้อผ้าให้เลือกละลานตาเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ในพิธีกรรมทางศาสนาของ Varanasi อันนี้ถือว่าเป็น signature ที่ต้องมาดูสักครั้งอ่ะ โอเคเนาะ
เขามีทำทุกคืนครับ เป็นพิธีกรรมบูชาไฟเอาไว้บูชาเทพเจ้าองค์ต่างๆของพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง
เหมือนเป็นเทศกาลแล้วคนก็จะแห่กันมาดูตรงเนี้ยค่ะ
จริงๆ แล้วพิธีคงคาอารตีไม่ได้มีเพื่อบูชาไฟหรือเทพเจ้าเท่านั้น แต่เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อแม่น้ำคงคา เพราะเขาเชื่อว่าน้ำคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิต พาราณสีแห่งนี้คือจุดกำเนิดของพิธีนี้ และยังคงสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
And in nature. Through music, we have covered more than
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตี
1,800 artists from the different corners of the world.
5:30 เราสองคนก็กำลัง
More than 20 countries artists have come and performed over here.
อยู่ในพิธีกรรมของการบูชา
All the big shots and all the, it's a
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
classical only. There's only classical music is here,
ที่ไหน นะคะ
อาสิกัดครับเป็นท่าน้ำสุดท้ายของแม่น้ำคงคา
along with some regional
เขาจะบูชาพระอาทิตย์ทุกๆเช้า
bhajan type things.
มืดเลยก่อนพระอาทิตย์จะ
So this is a celestial journey what we are
ขึ้นเพื่อ ส่งเสริมให้เขาเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตในทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
doing for the last 5 years. Now today we are a part of it
ซึ่ง พิธีจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
and try to live in
พ
การบูชาพระอาทิตย์เป็นวิถีชีวิตของชาวฮินดู เพราะเขามีความเชื่อที่ว่า สุริยเทพนั้นคือผู้มีพระคุณในการให้แสงสว่างนำทางแห่งชีวิต
และนี่นะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของ Varanasi นะคะ ที่เรานะคะต้องไปขึ้นเรือแล้วก็ชมวิถีชีวิตในริมแม่น้ำคงคา ใช่ไหมคะ
ก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เขาจะล่องเรือพาไปที่อสิกะ ไปดูวิถีชีวิตริมน้ำคงคาแล้วก็ไปดูการเผาศพของชาวบ้านด้วย
เออค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ
การล่องเรือสอดส่องวิถีชีวิตชาวเมืองพาราณสีนั้นทำให้เรามองเห็นชีวิตผู้คนริมฝั่งแม่น้ำคงคาได้ชัดเจนขึ้น ทันทีที่แสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นมาทักทายนั้น ผู้คนที่นี่ก็นิยมออกมาอาบน้ำ บ้างก็มาอาบเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต หรือบางคนก็มาอาบน้ำเพื่อชำระล้างบาป การใช้ชีวิตของชาวอินเดียนับร้อยล้านคน จะพึ่งพาอาศัยแม่น้ำคงคาแห่งนี้ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ไม่ใช่แค่มาอาบน้ำหรือมาชำระล้างบาปเพียงเท่านั้น บางคนก็เอาผ้าลงมาซัก บางคนก็ตักน้ำเอาไปใช้เอาไปดื่ม หรือใช้แม่น้ำแห่งนี้เป็นที่เผาศพ บทสรุปของแม่น้ำคงคาแห่งนี้ ไม่ว่าตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จะเป็นคนรวยระดับเศรษฐี หรือว่าเป็นคนไม่มีระดับยาจก สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบในพื้นที่เดียวกัน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้าน Local Chef ซึ่งเป็นร้านอาหารเกี่ยวกับ
พาเนียครับพาเนียก็คือเครื่องแกงเครื่องเทศต่างๆ
พาเนีย แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาเขามีอะไรบ้าง
แป้งโรตี หรือแป้งนานก็ได้แล้วแต่ร้านครับก็จะมีเครื่องแกง
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ได้ความรู้ใหม่นะคะ แป้งโรตีกับแป้งนานต่างกันตรงไหน
แป้งนานจะใส่มันฝรั่งลงไปด้วย
เออใช่ คนอินเดียส่วนมากจะชอบกินแป้งนานมากกว่าโรตีนะคะถ้าใครมาอินเดียต้องสั่งแป้งนานนะ สิ่งที่เราสั่งวันนี้เป็นแกงเหมือนแกงกะหรี่ทุกอย่างมันเป็นเหมือนแกงกะหรี่เครื่องเทศหมดเลยค่ะ ก็แล้วแต่สูตรว่าใครจะกินผักกินเต้าหู้กิน มันไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมที่นี่
ใช่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเป็นชีสใส่กับเครื่องเทศ
อืม
แล้วก็แบบผัก สับๆซอยๆต่างๆครับ
สิ่งที่น่ารักมากเลยเขาให้เป็นถาดให้มาเรามาเป็นถาดแบบเนี้ยค่ะ โอ้อย่างเงี้ยโอ้อย่างเงี้ย สำหรับไปเล่นตลกได้นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะลองกินกันว่ามันเป็นรสชาติยังไง
ดูก่อน
จากนั้นเราก็เดินลัดเลาะตามตรอกออกตามซอย เพื่อจะได้เห็นมุมมองที่แปลกใหม่ของพาราณสีให้มากขึ้น จนมาเจอกับวัดเนปาลเล็กๆแห่งนี้ที่ชื่อว่ากาดวลาเทมเพิล โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบทิเบตเนปาล เป็นความแตกต่างที่มีเสน่ห์ลงตัว และมาพร้อมกับสีสันอันสดใส ถ่ายรูปสวยแทบทุกมุมเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่ท่าเรือ
ดัสวเมธ
<laughs> ท่าเรือดัสวาเมศนะคะ
กี่รอบวะเนี่ย
แล้วก็กำลังจะไปลงเรือถ่ายรูปให้อาหารนกกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เสียงที่เรากำลังได้ยินอยู่ตอนนี้มันเป็นวิธีเรียกนกของคนที่นี่นะคะ ความเป็นจริงมันก็ดูแปลกแล้วก็ตลกดีเหมือนกัน แต่เราก็ลองเรียกนกดู มันก็มาแบบที่เห็นเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการเปิดโลกในมุมมองใหม่ มุมมองที่ออกเดินทางไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง ทำให้รู้ว่า พาราณสีคือเมืองที่ทำให้เราประทับใจจนเกินความคาดหมายไปมาก
สัมผัสได้ถึงความศรัทธาอันแรงกล้า ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองที่มนุษย์อยู่ร่วมกับสัตว์ได้อย่างมีสันติ
ค่อยๆให้ชีวิตดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อนไปตามกระแส มันทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่า ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเร่งรีบเกินไปหรือเปล่า
สรรพเคราะห์เสนียดจังไร ชีวันชัยเย
สุดท้ายนี้มาถึงเมืองพาราณสีทั้งที ทั้งติมและก็เพื่อนๆ ก็คงจะไม่พลาดที่จะสัมผัสกับแม่น้ำคงคาแห่งนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์อันล้ำค่าของชีวิตเลยค่ะ